สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มไลค์อิโมจิชาวต่างชาตินะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับแล้ว search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ อพอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกเลยนะครับก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับอพอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับจะสมัครผ่านด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็กดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านบนนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้เลยนะครับ Facebook นะครับ ไลค์โพสต์อิโมจินะครับ ก็เลือกตัวนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้อิโมจิที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นหัวใจให้ดูนะครับ ถูกใจโพสต์รูป Facebook Facebook นะครับอิโมจินะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ สี่เจ็ดเก้าแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่ต้องการจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นโพสต์นี้นะครับ ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็ คลิกที่เวลาแบบนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิดยอดก็จะไม่ขึ้นให้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยไลค์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจำลองสักหนึ่งร้อยไลค์ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็อยู่ที่สามบาทเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่าพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาเขียวๆแบบนี้นะครับ ก็คำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ อ่ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ก็จะมีโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ บริการนะครับ จะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเลื่อนดูข้างล่างกันได้เลยนะครับ ก็จะมีเยอะหลากหลายเลยนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วส่งต่อให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ อ่า หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีติดต่อผ่านทั้งตัวและก็ไลน์นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายกับทุกคนด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์เริ่มขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์อิโมจิก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ไม่เกิน สองถึงสาม นาทีก็ขึ้นมาครบแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มไลค์อิโมจิชาวต่างชาตินะครับ หรือเพิ่มยอดวิวนะครับ หรือว่าปั๊มคนแชร์นะครับ ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ